กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC บัดสุขุสุคนพี่น้องก็จะแปลกใจเด้อพี่น้องเพราะว่ามา เห็นลงอยู่ซ่องบ่าวจรเนาะก็คือ เจ้าของเพิ่นก็คือว่าแล้วเนาะไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพแล้วก็เลยแบบ เพิ่นบ่ได้ค่อยมีคลิปลงช่องหั้นนะก็เลยสิ เอาคลิปคนเข้าคนน้ำของข้อยนี่แหละพี่น้องไปลงไว้ให้เพิ่นเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเฮาบ่มีความเคลื่อนไหว ใน Facebook เฮิงเฮิงก็สิแบบ มันก็สิปิดการสร้างรายได้อิหยังหั้นนะก็เลยสิเอาลงไว้เพิ่นแบบว่า อาทิตย์ละคลิปหรือว่าอิหยังก็ยังดี ถ้าบ่มีความเคลื่อนไหวจักดีมันก็สิบ่ได้เนาะ คือก็สิมาเว้าเลยว่า เพราะว่าบางคนเพิ่นเห็นเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแต่ว่าบ่เห็นพ่อมิวกี้แล้วก็บ่เห็นบ่าวลาวหรือว่าพ่อพลอยไซเนาะบางคนเพิ่นก็ยังบ่ฮู้หั้นนะพี่น้องเพิ่นก็มีบ้างถามเข้ามาว่าบ่าวลาวไปไสบ่าวจรไปไสเนาะคือกันกับคลิปที่ซุมข่อยอันคนเข้าเล่าหั่นน่ะนะ คลิปนี้ก็สิมาตอบเลยทุกคนเอ้ย ก่อนจะลงไปคนเข้าก็ได้เนาะบ่าวจรพ่อมิวกี้นี่คือไป ไปเฮ็ดงานประเทศไทยแล้วพี่น้อง แต่ก็ไปได้ฮะก็ ยังบ่ถึงขวบเดือนซ้ำเนาะแต่กว่าเพิ่นจะไปเพิ่นก็เฮ็ดงานแรกคือข่อยเว้า ร้านอาหารเพิ่นก็เฮ็ดได้สามมื้อสี่มื้อออก อยู่บ่ได้เพิ่นก็เลยออกออกมาบัดนี้ก็ นอนอยู่ห้องยังบ่ได้เฮ็ดงานเป็นสิบมื้อกว่าจะได้เฮ็ดงานก็ปาไปแล้วเป็นสิบวันนะพี่น้องไปเฮ็ดงานใหม่อยู่นนทบุรีงาน ทำท่อรถเดี๋ยวนี้ค่ะทำท่อรถมอไซค์นะก็สิมาตอบเลยแต่เพิ่นก็ยังบ่ค่อยได้เงินดอกไปผัดกว่าจะได้เฮ็ดงานแบบผัด แต่พอได้เฮ็ดงานมีเงินแล้วก็ ใช้หนี้ใช้สินน้องเพิ่นหั้นแหละเนาะก็หากวิทย์หนี้วิทย์สินก็ยังบ่ได้เงินดอกพี่น้องก็คำอยู่ก็บ่มีเงินก็เลยไปประเทศไทยแหละคือค่อยเว้าก็เลยสิบ่ได้มาเฮ็ดเฮ็ดเวียกนำเบิ่งได้บักสีหมอกก็ได้ แต่ว่าบัดนี้ผัดวิทย์หลังจากวิทย์นี่ละผัดอัน วันที่สิบ สามสิบสี่สิมานี่แหละเดือนเดือนสิบเอ็ดนี่แหละวันที่สิบปลายเดือนสิบเอ็ดผัดว่าสิได้มาบ้านอีกมาบัดต่อบัดแล้วก็มายามลูกสาวแน่ มาหามิวกี้แน่หลังจากมาแล้วกลับลงไปอีกก็ผู้แหละพี่น้องก็คือว่าแหละส่วนบ่าวลาวพ่อพลอยไซเพิ่นไปถ่ายคลิปอยู่พูนเซโปนเมืองพีนพี่น้อง ก็คือแถวอันเหนือแถวเหนือของแขวงสะหวันนะเขตพู้นแหละทางผู้ต่างเมืองต่างหยังพู้นแหละเพิ่นก็ไปเจ็ดแปดมื้อเพิ่นก็มา พักผ่อนอยู่บ้านช่องสวรรค์เพิ่นก็ไปใหม่ก็เลยบ่ได้มาเฮ็ดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำกันเนาะ หลักๆก็คือข่อยแม่พลอยไซแล้วก็พ่อนี่แหละสามคนแล้วก็ เขาก็ หาคนมาเกี่ยวซอยในบางครั้งบางคราบ่เฮาเกี่ยวบ่ทัน ก็โอเค พี่น้องก็มาบอกพี่น้องซำนี้เด้อเพราะว่าอัน คือข่อยลงซ่องไว้ของบ่าวจรว่าบ่าวจร Channel นี่ก็เพราะว่าคำเฮาบ่เคลื่อนไหวใน YouTube จักดีแล้วมันก็สิผิดกฎของเพิ่นหั้นนะก็เลยลงไว้ให้เพิ่นว่าเพิ่นก็เฮ็ดแต่งานมันก็บ่มีคลิปอิหยังให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะก็จังใดก็ฝากติดตามรับชมให้เด้อพี่น้องก็อย่าพาวปะพาวถิ่มกันเด้อ ปะบัดนี้ก็ไปค้นข้าวค้นน้ำพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ค่ะ ลมแล้วก็บด แล้วก็ฝนตกยิบยิบยิบตั้งแต่เช้าพุง หัดคายแต่ตกบ่แห้งยันพ้นห้ามเข่าเลยสิไปเก็บข้าวซะก่อนมื้อนี้ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องจะได้ก็ขอบคุณเบิดสุขุสุคนเด้อ ปกเป๊กปกเป๊กอยู่พี่น้องเอ้ยคืบ ของเรายังหมัดบ่แล้วสำเนาะ ขนาดมัดไว้ตั้งแต่ บ่ทันได้ขึ้นกินข้าวเที่ยงพอได้นี่ ก็ยังมัดบ่แล้วเบิดอยู่ฝนก็ลงมิดอยู่ ยามนี่ก็ยังฝนตกอยู่ อากาศสิหนาวๆหัดยังมีฝนปกแป๊กปกแป๊กอยู่เมื่อคืนนี่ก็ตกใครแต่ว่ามันบ่แห้ง ไปนี่ไปคนขึ้นรถซอยเพิ่นก่อน อยู่บ้านเฮาก็คือฮู้แหละพี่น้องเอ้ยข้าวของมันยังกระแพง แต่ว่าบ่จรกำลังไปกำลังอัน เริ่มต้นซ้ำว่ากำลังเริ่มต้นก็ยังบ่ได้หยังดอกเนาะ วันละสี่ร้อยก็ซื้อข้าวซื้อน้ำกินมื้อหนึ่งก็ เบิดละร้อยหนึ่งร้อยกว่าบาทพี่น้อง ได้บ่หลายก็พอได้ว่าว่าพื้นนะนะบัดสมมุติมาต่อบัตรเดือนหน้ากลับลงไปใหม่ ก็สิขายบ่มีหนี้มีสินกลับลงไปก็สิได้เฮ็ดงานเลยไปสุดแรกมันเสียเวลานำกันแบบเราบ่ได้เฮ็ดงานหั้นเด้ มันนี่ใช้หนี้กับเจ้าอีกบ่แล้วพัด วิทย์หนี้แล้วพัดต้องเก็บเงินเอาไว้ค่ารถไปกลับมาบ้านลงกรุงเทพอีกมันก็ค่าใช้จ่ายหลายมันหลายติดหลายต่อ ได้บ่หลายก็บัดหน้าบัดในบัดกลับลงไปอีกเฮ็ดงานได้เงินก็พอได้ ให้ลูกใช้เทื่อละพันเทื่อละหยังก็เอาดีกว่าอยู่บ้านก็บ่มีรายได้หยังเนาะ ไปคนเข้าขึ้นรถก่อน คนปกแปกปกแปกมาอยู่ ดีมาก โอ้ปกเป็กปกเป็ก ถี่เติบเลยเด้นี่ ลมหนาวอู้อู้ยังฝนตกอยู่ โอ้คันตา เข้านี่ก็ยังเกี่ยวสิบ่ทันนะมันยุ่งเข้า ยุ่งยังเกี่ยวยากมันหักทบหักหยังพี่น้อง มื้ออื่นจักสิได้คนงานจักคน หาคนงานมาเกี่ยวข้าวเพราะว่าข้าวผู้ใดก็สุก ทั่วทีปทั่วแดนชุกทั่วเบิดทุ่ง นาแต่ละคนค่ะ ข้าวปลูก ตัวนี้นะข้าวปลูก ข้าว ทุ่มใดนี่ เต็มได้รถหนึ่ง ยังเหลือสองอันน้อยๆกระปอกกระแป๊กก็บ่ได้เต็มให้สุกเป็นเกาะเป็นดอนพี่น้อง ติดกับอันนะ สงสัยต้อง เต็มแล้วต้องเอาไปส่งก่อนแล้วค่อยลงมาเอาใหม่ บ่หลายดอกรถที่สองแค่น้อยหนึ่งแหละ แต่ว่า มันพอกระเทินเด้ ส่วนโตเกียววานนี่บ่ได้เก็บอันนี้เก็บแต่โตเกียวแต่มื้อก่อนมื้อซืนนี่ เรือนาสองไห่บ่ฮอดสองไห่ซ้ำนี่อันเดียวก็ทางแคมยังบ่ได้เกี่ยวมันยังเขียวอยู่ กองไว้ให้พ่อเพิ่น คนเองเพราะว่าซุมเฮาสิไปเกี่ยวข้าวละ แล้วก็ยังต้นน่ะก็บ่กี่มัดหนึงเพราะเพิ่นจะเอาอัน ข้าวตัวในรถขึ้นไปส่งแล้วเพิ่นก็สิลงมาเก็บเองเพิ่นสองอันมันบ่ได้หลายนะ ข้อยก็สิไปหาเกี่ยวข้าวต่อจากให้มื้อเช้านี่ซะก่อนพี่น้อง มันยังบ่แล้วให้บ่ใหญ่เติบเกี่ยวสองคนนี่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองเพราะว่ายามนี้ค่ำไว้ค่ำไว้ ห้าโมงแลงนี่อยากมืดแล้ว ก็เลยสิไปเกี่ยวต่อมันแล้วว่า ข้าวที่ยังบ่คนมันก็ยังบ่หลายเนาะพ่อเพิ่นเอาขึ้นไปส่งเดี๋ยวเพิ่นขึ้นลงมาเอาเองเพิ่น ฮะ <laughs> อยากออกแห้งหันงอกๆติ อย่ามันดึงมัดเข่าแหละ งัวนี่เข่าเป็นหมากมันก็กินได้พี่น้อง งัวเทิกสองโตนี่แหละพ่อเพิ่นเอาเข้ามาผูกกินหญ้าส่วนโตอื่นนะโอ้ยบ่ได้พ่อหญ้าพ่อหยี่นอกจากเข่าแล้วเบิดทงจึงสิปล่อยมันเลาะทงกินหญ้ากินลูกคงลูกเข่าเนาะ เนี่ยหันงอกๆไปใส่ไปหากัดหมากเข่าบ่ฮะเบิ่ง อิ่มแต่เพิ่นช่องโตนี่แหละงัวเถิกดำช่องโตนี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเบิ่งนะ เนี่ย เบิ่ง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  เนี่ย พ่อเพิ่นยังแก้ตัวน่ะบ่แล้วตัวนี้แล่นไปก่อนนะนะ มันสิดึงอะไรได้พี่น้องเพิ่นบ่ บ่ได้ดึงลิ้นดึงอะไร ทางผู้เด้ประตูทางออกเพิ่นอยากออกแล้ว เพิ่นเข้าไปกินแต่เช้าเพิ่นเอาอิ่มแล้ว เขาบ่เบิ่งมันก็ดึงกินนี่เข้าอันนึงมันก็กาดมากมัน หันงอกๆไปแล้วผู้ เด้กับเรือตัวนี้แหละบ่กี่มัดสามจุ่มที่ค่อยเก็บกองกองไว้เพราะมันเอารถไทยลงไปหันใด เพิ่นเอาเข่าตัวนี้ไปส่งเดี๋ยวเพิ่นลงมาเอาเอง เกี่ยวเข่าก่อน นี่เด้พี่น้องเว้นนี่เกี่ยวสองคนนี่นี่ ขึ้น สิบเอ็ดโมงกว่าเกือบเกือบเที่ยงแหละหิวเข่าจะว่าขาสั่นหยกๆอยู่ เกี่ยวสองคนเพราะว่าอัน
โมงหาสิบปลายนาทีเลย
พ่อเพิ่นก็ไปมัดเข่าได้มื้อเว้นนี่ ตอนสายๆมัดเข่าตั้งแต่เก้าโมงพุ่นละ กว่าจะแล้วก็พอดีขึ้นกินข้าวเที่ยงสุข่อยก็เกี่ยวข้าวถ่าสองคน แล้วก็มื้อเช้านี่อยู่ในหั่นครึ่งหนึ่งเพราะว่าเขาเกี่ยวตอนแรงว่านี่มันค่ำให้ตัวนั้นอ่ะ ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งเกี่ยวตอนเช้า งามอยู่ให้นี่ กับไห้ตัวเกี่ยวตัวนั้นน่ะถัดไปตรงเกี่ยวแล้วล่ะ เออเออเหยียบมิดเข่าเขาเกิบ
คำว่ามีหญ้ามันก็เกี่ยวสบาย
อืมเกี่ยวสบาย นี่ เอามันแล้วนี่เพราะอันนี้ก็บ่ายสองโอเคพี่น้องขอโตเกี่ยวเข่ากัน
บ่ายสองนาทีเนี่ย
อืม
หาห้องเรื่องกันเดี๋ยวเราสนุก
ใช่ สามชั่วโมงมีเวลาคนห้าโมงกว่าเอ้ยห้าโมงก็ได้น้ำค่ำเลยมืดเลย
ไม่มุ่ง
ห้าโมงก็ยังอยากมืดเลย ห้าโมงเช้าไปนาทีเดี๋ยวก็เว้นตก
เมื่อเพื่อนบุ่งนะ
เออจะรู้อ่ะอยู่
การลายให้เพื่อนบุ่งโคกไปเลย
เออ
พวกไม่ก็ตอกเข้าไปแบบนี้เพื่อน จะรู้อ่ะ เนี่ย มันยำดำนาได้
ยังทำนามันน้ำค่ำ
เจ็ดโมงยังเจ็ดโมงแล้วยังเว้นอยู่
โอ้อันนี้ห้าโมงมืดเลย
ว่าแล้วนี่ไปทิ้งมืดไว้แล้วนี่
อากาศครึ้มๆเหมือนสิซะ ยังโลยังมืดเท่ากันเนาะ
มื่อนี้บ่แม่นว่าคนหยิบตลอดเวลาแต่ใครจะบ่แพง
ไอ้ตัวแห้ง
แต่ค่อยๆเนาะ
หยิบไปหยิบบ่ได้ดูบ่ได้ถี่
คุณทางห้า
เอาเมียดถี่เปียกจะได้เปียกง่ายจะได้เข่าค่ะ
คุณเสียง
เครื่อง เห็ดเป็นผ่อนแล้วบัดนี้ มันขึ้นแล้วก็พ่นนิดๆเนี่ยมันขึ้นตลอดแล้วมันบ่ค่อยแดดช่วงนี้พี่น้องพอเพิ่นก็เลยให้เห็ดเป็นกำอีก แต่ว่าเห็ดเป็นกำมันจะซ่ากว่าว่าเขาเกี่ยวเกี่ยวเต็มกำแล้วก็มาเพื่อเขามัดอีกถ้าเขาเกี่ยวเป็นผ่อนเขาก็วางวางวางเป็นกำเลยกับเสียเวลาแล้วมันจะไวกว่าแต่ว่าข้าวมันแห้งดี ว่าเขาผึ่งออกสีใส่เตาเฟืองเนาะ
แดดเดียวมันก็แห้งแล้ว
แต่เห็ดเป็นกำแล้วเขาผึ่งบ่ได้แบบเห็ดเป็นผ่อนนะวางวางเป็นกำยายออกแต่ว่าเขาบ่สามารถผึ่งที่ได้มันสิตกหล่นลงไปพื้นเฟืองนี่ว่าเขามัดติดกันไว้แบบนะพอดีของมันนะแต่ตัวนั้นน่ะมันจะไว ไวแต่มันจะแห้งซ่าแห้งยากกว่าคือเห็ดแบบนี้ เก้าใส่เร็ว มีเวลาอีก
โอ๊ยมีกำปุงใหญ่ก็เลยอมเนี่ย
สามสิบห้า โอ้กินสามตัวหนึ่งพอแห้ง เข้าหน้าผู้ใดก็เหืออยู่ ทุกวัตถุนาทุกวัตถุถงแต่ละคน
ที่เมื่อยังใครเนาะ
อืม เนี่ยของใคร มันบ่เห็นกูอยู่เทิงเด้ เห็นอยู่เทิงเมื่อยแล้ว ตอนแรกคิดว่าห้าโมงแลงกูได้สิแล้วพี่น้องอันนี้เป็นเวลาสามโมงครึ่งแล้วเลย แต่ว่าสิบ่ได้เกี่ยวข้าวต่อสิไปคนข้าวซอยพ่อมันซะก่อน แต่บิดคิดว่าสิมัดแต่หันก็พอบัดนี้ พ้นมันตกหยิบๆอยู่ตลอดนะพี่น้อง กลางคืนยันมันตกแห้งก็เลยพ่อมันก็เลยมัดมัดตื่มอีกเนาะบ่ฮู้ว่า สิมัดอันเดียวนี่ที่เพิ่นคนอยู่หรือสิมัดอันนี้นำก็เลยสิไปคนข้าวซอยพ่อมันซะก่อน
อืมอืม
เพราะว่ายันฝนตกใส่กลางคืนหั่นนะข้าวมันบ่ได้อยากแห้งหรอกพี่น้องว่าเฮ็ดเป็นพรแล้วมันก็บ่แดด มันก็เลยบ่แห้งแต่ว่าคำสิปะไว้ของฝนตกใส่ให้ใส่อีกมันแห้งสิหนักกว่าเก่าก็เลย เก็บขึ้นไปนำแต่บ่ได้เก็บเบิดดอกอันที่เกี่ยวเมื่อวานยังหลายอันอยู่ เก็บขึ้นไปตื่มสักอันสองอันหั้นนะแบบให้สองให้ ให้นาหั้นนะ เบิดตอกแล้วย่า สรุปตอกมันเรือน้อยหนึ่งพอเพิ่นเลยลงมามัดให้นี่พี่น้องเพิ่นว่าเกี่ยวข้าวรถ เพราะว่ามัดให้นากับบ่ทันเบิดสำดอก ตอกเบิดเลยเพิ่นก็เลยสิยาตัวนี้มืออื่นจังคนเพิ่นมืออื่นจังมัด เอ๊ะตัวเขาเกี่ยววัน แล้วสิมาเกี่ยวข้าวต่ออีก มื้ออื่นพุ่นแหละสิเก็บซุม นี่ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าล้ำมันแห้งอ่อนแห้งฮักง่ายถ้าสุกกว่านี้นี่ยุ่งเบิด ฮักถบไปคนแห้งคนหนมันอันนี้ก็ยังล้มไกวกันเลยเนาะ ล้ำมันอ่อนพี่น้องข้าวสูง หลักๆคือข้าวเหนียว ข้าวเจ้าก็สิใส่อยู่แต่เพิ่นใส่บ่หลายใส่พอได้แบบสีหุงกินหั้นนะ
สามสองสามอันเพิ่งกับข้าวเจ้าเลย
เออ ใส่แบบหน้าสามสี่อันน้อยๆพี่น้องก็ได้ ปีที่แล้วได้ห้าหกสอบ ห้าหกสอบก็บ่ทันได้กินเบิดดอก คือเวลาเฮาซีซีทีละสอบข้าวเปลือกมันก็สิได้เป็นข้าวเจ้า อัน บ่หลายปานใดแต่ก็หุงกินดุอยู่ได้หุง หุงดุอยู่ข้าวเจ้าก็ได้ หลักๆกินข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็กินดุอยู่ นี่เด้
กูบ่กูบ่หมัดดอก
ข้าวเจ้ามันตอมันสูงบ่ ตอเพืองมันสูงเนาะ อีกอย่างมันก็ที่สังลางอยู่เด้ ปะบ่ได้ดอกข้าวเจ้ากินดุคือยังนี่ โอเคพี่น้องลงไปเกี่ยวข้าวต่อกัน ขัดสูงเกี่ยวยากอยู่ข้าวนี่มันก็ไกวไปไกวมา มันสุกขักกว่านี้ให้มาให้เว้าอยู่นี่ อันน้อยๆหนึ่งดอกมีอันนี้แล้วก็อันผู้ อันมื้อนี้อันนี้ก็คะแนนแล้วกว่าเพราะว่ามันค่ำแล้ว เกี่ยวไปพี่น้องสิบสามฮอดห้าโมง สังเกตแต่ละเถื่อค่ะสามโมงกว่าหนกมันคัน นกเข้าคันนะโอ้จะถ่วมฮอดหัวเลยพี่น้องเลย แต่กี้หลายปีที่แล้วสุดข่อย ใส่แต่ข้าวสูงแบบนี้แหละเบิดถงข้าวเหนียวกับข้าวสูงแบบนี้แหละวันนี้มันจะว่ามาล่มมาหักมาก่อยง่ายเพราะลำมันอ่อนเลยเลยอย่าป้าข้าวสูง นี่แต่ข้าวเจ้านี่แหละ ข้าวเจ้าเตี้ยบ่มีดอก ข้าวเจ้านี่ใส่มาหลายปีแล้ว
คุณหมออาย
สูงยังว่าพอล้มพี่น้อง มันเกี่ยวค่อนข้างจะซ่าเข่าสูงเนาะ มันดึงยากมันไม่ได้ไว้แปดแปดไปได้นะมันซ่าเกี่ยวไว้บ่ได้เข่าสูง มันไกวกันไปกันมาสูงสูง มาล่มอีกวัน เกี่ยวคมบ่คมกะคือเกี่ยวบ่คมนี่ดึงก็จะได้บาทนึงนะยื้อเกี่ยวสีใบมันจะลายอย่างกันเนี่ย คนจะลงเห็ดอยู่ตลอดเลย เกี่ยวข้าวเจ้าล่มอันนี้แล้วแล้วพี่น้องพอเพิ่นลงมากำลังเกี่ยวอันตัวน้อยตัวนั้นต่อ สุมเฮาสิเมื่อเลยเนาะค่ำนะ เป็นเวลาสี่โมงห้าสิบสาม ตะเวนก็จะตก เออ โอเคทุกคนพอๆคลิปหน้าขอบคุณเบอร์สุขุทุกคนเด้อไปแล้วคลิปนี้ก็ได้สบายดีเด้อพี่น้อง